มาดูไอ้ตัวเล็กกันนะคะทุกคน นี่ สามตัวน่ารักที่สุดเลย เห็นไหมคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักไหมทุกคนมาดูแล้วลูกไอ้เหมียวใหญ่นะคะ ลูกเหมียวใหญ่ นี่ มาดูตรงหัวนะคะ จะมีตรงกลมๆลูกเลขศูนย์ ตัวนี้เหมือนแม่นะคะ สีขาวๆเหมือนแม่ ตัวนี้ก็เหมือนแม่ ส่วนตัวนี้เหมือนพ่อนะคะ ตัวนี้เหมือนพ่อนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน นี่เหมือนพ่อเลย ทั้งหมดเป็น3ตัวนะคะ ทั้งหมดมี3ตัว ทั้งหมดมี3ตัวจ้าทุกคน นุ่นคุณแม่เขาอยู่ตรงนั้น แม่เขาอยู่ตรงนี้จ้า ตอนนี้เขาก็นี่ แม่เขานะคะ นี่ น่ารักไหมคะทุกคน นี่ คนไหนเป็นพี่ใหญ่นะ ไป มา ลูก เออ นี่นะ นอนอยู่นี่นะ อยู่นี่นะเหมียว แม่เอามาคืนนี่ นี่ตัวนึงจ้า น่ารักไหมยังไม่ลืมตาจ้ะ ยังไม่ลืมตาจ้า ฮะเอ ฮะเอตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งตุ้งนิ่ง น่ารักไหมคะ ไหนดูสิลืมตาหรือยัง เอ๊ะ กี่วันนะเขาลืมตา เดี๋ยวเราจะลองสังเกตดูนะทุกคน กินนมนะคะลูก ไปกินนมแม่นะคะ กินนมแม่นะคะ กินนมแล้ว กินนมเยอะๆนะ จะได้โตเร็วๆนะจ๊ะ นั่นแหละกอดลูกกอดลูกกอดเอา กอดเอาลูกนะเหมียวใหญ่ รักจังเลยน่ารักจังเลย กินนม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  <laughs> โอเคให้ดูแค่นี้นะคะทุกคน ให้ดูความน่ารักของเจ้าเหมียวแค่นี้นะ วันหลังจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ อันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ย3 วันค่ะ3 วันเพราะว่าคลอดวันที่13นะคะ13นะคะ